คนที่เกิดยุคปลายๆยุค 90 หรือไปหายุค 2000 จะต้องจำกันได้อย่างแน่นอนสำหรับตลกผู้นี้ที่แต่งตัวเหมือนนักเรียนและก็ร้องเพลงเพราะมากๆ เชื่อไหมล่ะครับ เขาคือปอยฝ้ายมาลัยพร เป็นที่ฮือฮามากๆนะครับ ในตอนนั้นสำหรับปอยฝ้ายมาลัยพร ในเพลงตลกอกหัก เชื่อไหมล่ะครับ ว่าหลายคนในตอนนั้น หาซื้อแผ่นเสียงของปอยฝ้ายมาลัยพรกันให้ควัก หรือเป็นแผ่นซีดีนั่นเองครับ ตอนนั้นปอยฝ้ายดังมากๆ ในเพลงตลกอกหัก ที่ร้องอยู่บนเวทีเสียงอิสาน โอ้โหครับ มันดังจริงๆครับ ดังไปทั่วประเทศ ทุกคนต้องเปิดเพลงนี้อย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นคลื่นวิทยุไหนๆ ก็ต้องฟังเพลงนี้กันทั้งวี่ทั้งวัน มีคนโทรเข้ามาขอกันทั้งวันครับ จนดีเจคลื่นวิทยุนั้นต้องยอมใจจริงๆครับ ว่าเพลงตลกอกหักของเขานั้นดังจริงๆ โดยเฉพาะฉากที่มีการต่อล้อต่อเถียงกันกับแฟนที่ขึ้นมากลางเวที และก็ด่ากับปอยฝ้ายมาลัยพรว่า ถ้าอยู่กันอย่างนี้ น้องก็จะไม่อยู่ ไม่มีความสุขเลยที่อยู่กับคนจนๆ จึงทำให้ปอยฝ้ายร้องไห้ออกมาในชุดตลกของเพลงตลกอกหักในตอนนั้นครับ ถ้าหากใครเกิดทันและจำเพลงนี้ได้ก็ลองคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารสำคัญต่างๆ มาให้ท่านได้รับชมในทันท่วงที ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ